สวัสดีครับนักรบทุกท่านผม zatanz Zadistix วันนี้ผมจะมาเปิดเผยตัวแพ้ทางและวิธีการสวนกลับในเกม Clash Royale นะครับ ใครที่เล่นเกม Clash of Clans ผมเชื่อว่าน่าจะรู้จักเกมนี้นะครับ บางคนคิดว่าเป็น Clash of Clans ภาค สอง ด้วยซ้ำไป ไม่ใช่นะครับ เป็นคนละเกมแต่แค่ค่ายเดียวกัน เหตุผลหลักที่ผมเล่นเกมนี้เหรอครับ มันฟรีนะครับ เหตุผลที่สองก็คือมันสนุกดีนะครับ เล่นฆ่าเวลาระหว่างที่เราอัปเกรดบ้านอัปเกรดฐานระหว่างที่เราเล่น Clash of Clans นี่แหละครับ ผมเล่นได้มาประมาณเดือนหนึ่งแล้วนะครับ เกมนี้คล้ายๆ Clash of Clans ก็คือเราต้องไปตีคนอื่นเขาเหมือนกัน และทุกครั้งที่เราตีเราจะได้เป็นการ์ดแทนเป็นเงินนะครับ ทุก arena ก็คือคล้ายๆกับลีก เราจะได้สุ่มไพ่ ไพ่สีเทานี่คือน่าจะได้ทุกคน ไพ่สีส้มนี่ก็อาจจะได้ยากหน่อย อาจจะได้สองในสามนะครับ ส่วนไพ่สีม่วงนี่หายากมากเลยเปอร์เซ็นต์การที่เราจะได้น่าจะประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เขาจะสุ่มให้เราทุก arena ประมาณนี้ ตอนนี้ผมอยู่ arena ที่ห้าตามนี้เลยนะครับ การ์ดที่ผมมีก็ สามสิบแปด การ์ดจาก สี่สิบแปด ขาดอีก สิบ ใบ ที่เห็นเขียวๆตังเยอะนี่นะครับ ผมไม่อัพเลยนะครับ ขี้งก ตั้ง เจ็ดพัน กว่าโกนี่นะครับ สายที่ผมเล่นนั้นดูไว้เลยนะครับ สายหลักตอนนี้ ผมเล่น Goblin Spear Wall Breaker เรียกว่า Bomber ดีกว่า แล้วก็ยาบ้า Minion ธนู แม่มด ยักษ์ แล้วก็มินิเปกกานะครับ คือผมเล่นมาประมาณเดือนหนึ่งผมพอรู้ว่ามีตัวไหนที่แพ้ทางตัวไหนบ้างนะครับ แพ้ทางนี้ก็คือเราสามารถฆ่ามันได้เลยโดยไม่จำเป็นต้องไปแลกเลือดกับมันนะครับ บางตัวก็อาจจะมีหักล้างกันก็เหมือนกับว่าตายคู่ หรืออาจจะบอบช้ำขนาดที่เลือดไม่มากพอจะไปตีป้อมนะครับ ผมอัดเป็น replay ไว้ เดี๋ยวเรามาดูกัน อันนี้เป็นอันแรกนะครับ ผมไม่ค่อยได้เล่นที่บ้านเท่าไหร่ คือชอบไปเล่นตอนพักกินข้าว อยู่บนรถอะไรพวกเนี้ย ก็เลยไม่ได้เล่นสดนะครับ มันเล็งพ่อมดละ ผมปล่อยยักษ์นะครับ ปล่อยไกลเลยนะครับ ตอนนี้ใช้ห้า elixir เท่ากันนะครับ elixir ฟื้นเท่ากัน เดี๋ยวผมจะบอกทีหลังว่าทำไมต้องพูดถึง elixir แล้วผมก็ปล่อย Bomber ตามนะครับ ตอนนี้มันปล่อยโครงกระดูกเลย ผมเกลียดตัวนี้มาก ผมเชื่อใครหลายคนก็เกลียด นี่เลยนะครับ ตอนนี้โครงกระดูกกับพ่อมดตียักษ์ ผมก็เลยรีบปล่อยมินมินเนี่ยนไปตีพ่อมดนะครับ แล้วก็ตีพวกโครงกระดูก แล้ว Bomber ผมก็โดนระเบิดตายนี่นะครับ ยักษ์กำลังแทงอยู่ตอนนี้ผมตีมันทั้งสองฝั่ง มันปล่อยมาแล้ว ตอนนี้ผมต้องสวน เฟี้ยว ตุ้ม เกลี้ยง ตอนนี้ของด้านซ้ายของมันเหลือ สามร้อยห้าสิบเก้า นะครับ ผมเต็มทั้งสองฝั่ง ตอนนี้รอนะครับรอ มีคนหลายคนถามด้วย เอ้ยพี่ zatanz ทำยังไงให้ elixir ขึ้นเร็วขึ้น ไม่มีทางนะครับ มันเฉลี่ยเท่ากันทุกคน ไม่งั้นมันจะโกงนะครับ ผมชมมันด้วย เล่นดีๆ เหมือนไปด่าเขาเนาะ ปล่อยยักษ์ครับสูตรเดิม มันปล่อยพ่อมดสูตรเดิมเลย นี่นะครับ กว่ายักษ์จะเดินไปถึงสะพานตรงกลางเห็นไหมครับ ผมได้ elixir เกือบแปดแล้ว สังเกตอะไรไหมครับ กอบลินแพ้ระเบิด เห็นไหมครับ ตุ้มเดียวตายห่าหมดเลยสามตัว นี่แหละครับ หมด ช้าไปครับ หัวเราะเยาะเย้ยมันอีกใครวะนิสัยไม่ดีเลย ว้าว ว้าว พังแล้วครับหนึ่ง มันปล่อยฝูงมินเนี่ยนหกตัวมาคืนแล้วนะครับ พยายามจะฆ่ายักษ์ผม ผมปล่อยลูกไฟคืน ตุ้มตายหมด นี่นะครับ ผมรอสาม เห็นไหมครับ กอบลินโดนระเบิดทีเดียวตายหายทั้งฝูงเลยสามตัว ผมปล่อย bomber ตัวที่สอง หกสิบวิสุดท้าย elixir จะเร็วขึ้นคูณสองนะครับ แล้วผมก็ใช้ยาบ้า อีกลูก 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 ขออีกลูก ขออีกลูก นั่นแหละ สามร้อยสิบแปด นะครับ มันเต็มสิบแล้วมันไม่ยอมสวนนะครับ ผมปล่อยยักษ์สูตรเดิมเลย ยักษ์คือศูนย์ศูนย์ศูนย์รวมความทุกข์ของทั้งเกมนะครับ ผมบอกเลย ปล่อยไปเพื่อแทงนะครับ นั่นไงครับ ไม่ทันละ เรียบร้อยครับ สามหมวกคลิปแรกสังเกตไหมครับ ก็คือกอบลินแพ้ทาง bomber ตัวระเบิดปาระเบิดทีเดียวกอบลินตายสามตัวเลยเห็นไหมครับ และฝูงมินเนี่ยนสามตัวที่ใช้สาม elixir จะแพ้แม่มดนะครับ เรามาดูคลิปที่สองกัน เจอคนจีนด้วย เวลาจริงๆเราไม่สามารถรู้ได้นะครับว่าทีมตรงข้ามมีไพ่อะไรบ้าง ต้องลุ้นเอาอย่างเดียว ไพ่แรกมาผมชอบปล่อยยักษ์ก่อน มันปล่อย มินิเปกกามานะครับ ผมเอาพ่อมดไปสวน เอาแล้วไง พังตั้งแต่ ยี่สิบ วิแรก เดี๋ยวก่อนครับ เดี๋ยวก่อนครับ ผมสวนจนบ้านมันพังเลย สามหมวกนะครับ มันปล่อยปืนใหญ่มาครับ มากัน ตอนนี้ยักษ์ผมรับ damage เต็มๆแล้ว นั่นแหละครับ กอบลินอีกแล้ว เห็นไหมครับ ระเบิดตุ้มเดียวตายหมด นั่นแหละครับ Barbarian Barbarian ไม่รอดครับ Barbarian ก็แพ้ระเบิดครับ นั่นไงครับ ผมก็สวนคืนและเหลือด้วย นั่นแหละครับ มันรอสวนผมสวนผมด้วยฝูงมินเนี่ยนหกตัว พันแปดสี่สิบห้า ผมสวนด้วยแม่มด ฝูงมินเนี่ยนใช้ห้า elixir แม่มดใช้ห้า elixir เห็นไหมครับ มันใช้ฟ้าผ่าอีกสอง elixir เกือบครับ เหลือติดหนึ่ง ผมปล่อยยักษ์ล่วงหน้าเลย เพราะยักษ์เดินช้ามาก มันปล่อยมินิเปกก้ามาแล้ว แสดงว่ามันสวนเป็น ยักษ์แพ้มินิเปกก้านะครับ มินิเปกก้าฟันยักษ์ สี่ถึงห้า ทีตายได้ แต่ผมก็สวนทัน มินิเปกก้าแพ้มินเนี่ยนนะครับ นั่นแหละครับ นั่นแหละครับ ไม่ทันนะครับ หนึ่งแรกกับสามคลิปนี้ก็คือสังเกตไหมครับ ยักษ์จะแพ้มินิเปกก้า ยักษ์จะถูกมินิเปกก้าฟาด สี่ถึงห้า ทีตายเลยนะครับ เพราะมินิเปกก้าฟันทีละ สี่ร้อย ยักษ์เลือดประมาณ สองพัน เท่ากับว่ามันน่าจะโดน สี่ ห้า ทีนี่แหละ ผมตกเลขนะครับ แล้วก็มินิเปกก้าแพ้มินเนี่ยนสามตัว ไอ้ที่ใช้สาม elixir นี่แหละครับ เรามาดูคลิปต่อไปกันเจอกับคนจีนอีกแล้ว โอ้โหย มันเอาจรวดมาด้วย เวลามาทีแรกนะ ผมไม่ได้ยักษ์นะ ผมรู้สึกเครียดมากอะ่ะ มันปล่อย Hog Rider มาเลย ผมปล่อยพ่อมดสวนนะครับ ปล่อยใกล้กันไปหน่อย มันยิงธนูตายทั้งฝูงเลย ยกเว้นพ่อมด Hog Rider แพ้มินเนี่ยน สังเกตนะครับ ตีได้ทีหนึ่ง มันกำลังจะปล่อย Spear Goblin นี่ครับ Spear Goblin พวกที่เป็นกอบลินคือเร็วรัว แต่ไม่แรงแล้วก็ไม่อึดนะครับ เกมนี้เขา balance อยู่ มันยิงจรวดมาเลย โอ้ย สี่ร้อย นะครับ จรวดทำ damage สี่ร้อย กว่า ผมปล่อยแม่มดแล้วก็ Bomber ตามหลังนะครับ พยายามเว้นระยะห่างกับยักษ์หน่อยประมาณ สามถึงเจ็ด ช่องเลยก็ได้นะครับ มันโปรมาอีกแล้ว นี่ครับ ผมต่อยป้อมมันได้ละ ยักษ์ยังแทงอยู่ ยักษ์ยังแทงอยู่นะครับ หมดพอดีครับ ผมยังเหลือ มันปล่อยสุฝูงโครงกระดูกมาสวนนะครับ ฝูงโครงกระดูกแพ้ระเบิด แพ้พ่อมดนะครับ เพราะพวกนี้ตีเป็นพื้นที่ อย่าลืมนะครับ ปริมาณเยอะ เน้นระเบิด เน้นตีเป็นพื้นที่ มันจะสวนด้วยกอบลินนะครับ ผมก็เลยสวนด้วยพ่อมด พ่อมดพุ่งทีเดียวตายสองตัวเห็นไหมครับ ถ้ามาชิดกันกว่านี้ตายหมดเลยสามตัว นี่นะครับ เหลือรอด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 ช่วยตีหน่อย หกร้อยห้าร้อยสามร้อย สองร้อยขออีกนัดหนึ่ง ห้าสิบเอ็ดนะครับ มันปล่อยฝูงมินเนี่ยนมาผมสวนด้วยแม่มด เขาแม่มดตีเป็นพื้นที่เช่นกันแต่เบามากทีละสี่สิบเองนะครับ Elixir คูณสองแล้ว ผมปล่อย Spear Goblin ตามเพราะไม่มียักษ์นี่นะครับผมปล่อยยักษ์ดักหน้าอีกที อ่ามันยิงทะลุก่อนมันลนเห็นไหมครับไม่งั้น อุ้ยไม่งั้นทั้งโครงกระดูกทั้งกอบลินผมมาตายหมดแล้วไม่ทันแล้วครับเนี่ย ผมมีทั้งพ่อมดแล้วก็ระเบิดมันตีเป็นพื้นที่ผมปล่อยยาบ้าอีก Hog Rider นับหนึ่งไม่ถึงสองตายเลยครับ นั่นแหละพ่นไฟพ่นไฟปลาปลามินเนี่ยนอีกตัวมันไม่สวนแล้วครับอ่ามันสวนอยู่ครับ ไม่ทันแล้วครับ ไปเยาะเย้ยเขาอีกนิสัยไม่ดี นี่นะครับ คลิปที่สาม โครงกระดูกจะแพ้ระเบิดบาบาเลียนก็แพ้ระเบิดสังเกตไหมครับ แล้วก็รู้สึกว่ามีอะไรแพ้กันอีกนะ กอบลินแพ้พ่อมดด้วยนะครับโครงกระดูกก็แพ้พ่อมดคือเน้นปริมาณที่เยอะไอตัวที่ตีเร็วแต่ไม่แรงก็ตีรัวจะแพ้พวก skill พื้นที่นะครับก็คือพ่อมดระเบิดแม่มดพวกนี้นะครับ คลิปที่สี่ ทำไมผมเจอแต่แคนจีนวะ ไปหัวเราะเยาะเขาอีกแม่งคนที่ใส่ไม่ดีเลย ครับรอ ส่วนใหญ่จะรอให้ถึงสิบก่อนแล้วค่อยปล่อยนะครับ บางคนเริ่มมาไม่ทันไรปล่อยเลยดูเชิงกันก่อนนะครับอย่าสักแต่ว่าปล่อย มันปล่อยพรินซ์มานะครับเจ้าชายผมเกลียดเจ้าชายมากใช่มันปล่อยมาอุ้ย เออพังละ พังละ เฮ้ยเจ้าชายติดนี่ครับ ผมแย่ตรงนี้แหละโดนแช่แข็ง พยายามฆ่ามันให้ได้เลยนี่ไง ไม่ทันละ ระเบิดของโครงกระดูกเจ็ดร้อยนะครับ โอ้โหแทงมันแทงเข้าไปละ สองพันแปด ผมพังไปแล้วฝั่งหนึ่งนะครับมันเสียไปแค่ เหลือ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ ตอนนี้ผมเหลือแค่ bomber ตัวเดียว มันปล่อยแม่มดมาสวนแม่มดแพ้ bomber ดูเลยนะครับไม่ได้แพ้หักล้าง นี่นะครับ พอดีเจ้าเห็นไหมครับ รอรอสิบแล้ว ปล่อยยักษ์ สูตรเดิมเลยครับดอง กว่ายักษ์จะเดินไปถึงสะพานตรงกลางผมมี elixir เพิ่มขึ้นนี่เกือบสิบผมก็สามารถปล่อยแม่มดหรือกับพ่อมดคู่เลยได้ทั้งสองตัวนะครับ ผมปล่อยพ่อมดก่อน มันเอาจรวดมาเลย โคตรบ้าเลย จรวดเอาไว้หลอยบ้านไม่เอามาหลอยยักษ์นี่นะครับผมก็เลยปล่อยนี่แหละครับ บาบาเลียนกำลังตียักษ์ผม ผมปล่อยยาบ้าเลยนี่นะครับมันพลาดตรงคือมันปล่อยบาบาเลียนใกล้กับยักษ์ผมมากไป พัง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  นั่นแหละครับขออีกลูกหนึ่ง พัง มาแช่ทำไมตอนนี้วะเพิ่งจะพัง ผมปล่อยยักษ์ดักเห็นไหมครับ ปราสาทยิงยักษ์ก่อนเลยผมปล่อยให้ใกล้ปราสาทมันจะได้ยิงยักษ์ก่อน นี่นะครับ มันปล่อยมินเนี่ยนมาแล้วผมเลยพยายามจะฆ่ามินเนี่ยนให้ได้ก็คือปล่อยลูกไฟไปเลย ให้มันต่อย นะครับ สองพันแปด มัน หนึ่งพันแปด ครับผมเอาคืนเป็นพัน เต็มนะครับไม่ยอมปล่อยนี่ไงมันปล่อยเจ้าชายมาอีกแล้ว เจ้าชายนี่ผมจำได้ว่าต้องฆ่าด้วย มินเนี่ยนนะครับมินเนี่ยนสามตัวหรือมินเนี่ยนหกตัวก็ได้ ผมปล่อยยักษ์มาขวางเลยนี่ครับมันแช่แข็งผมก่อนแต่ผมปล่อยยักษ์ไปถ่วงเวลาก่อน นะครับ มาแล้วครับพ่อมดก็มีพ่อมดก็มี แม่มดสองตัว ตายไปหนึ่งพร้อมกับพ่อมด สวนสวนสวนนี่แหละครับ อันนี้ผมปล่อยพลาดหน่อย ตายหมด เก้าแปดเจ็ดหกผมปล่อยยักษ์ก่อนอีกแล้ว สี่สามสองนี่ครับ มันปล่อยพ่อไม่มันปล่อยเจ้าชายมาอีกแล้วเหลืออีกหนึ่งนาทีครับที่ผมจะฆ่ามันให้ได้ แช่แข็งอีกแล้วครับไม่ทันครับ แม่มดมันเอายักษ์ผมพลาดนะครับ ยาบ้ายาบ้า โอ้ยมันยิงจรวดเผาขนเลย ได้ได้ปล่อยไปปล่อยไป หัวเราะเขาอีก นี่แหละครับ ยักษ์นี่ก็แพ้มินเนี่ยนเหมือนกัน นะครับ แม่มดจะแพ้ระเบิดมันไม่ถึงกับแพ้หักล้างกันพอดีเห็นไหมครับตายคู่ขนาดนี่คือป้อมพังไปแล้วไม่มีใครมาเหมือนกับว่ามาจุ้นด้วยนะว่าโดนธนูยิงก็เหมือนกับว่าเจอกันตัวตัวเลยนะครับ คลิปที่ห้า ผมเล่นสายนี้มาตลอดนะครับอาจจะมีสับเปลี่ยนนิดหน่อยแต่ผมไม่เคยทิ้งยักษ์กับแม่มดเด็ดขาด หัวเราะเยาะเขาอีกแล้วนิสัยไม่ดี มันอวยพรผมว่าโชคดีผมก็ขอบคุณ มันปล่อย Hog Rider มาก่อนเลยนะครับมันเล็งจรวดรอไว้แล้ว ผมเอามินิเปก้าฟันเลยนะครับสองทีเห็นไหมครับ Hog Rider โดนมินิเปก้าฟันสองทีตายเลย มาเลย Musketeer แพ้มินิเปก้ามินิเปก้าสี่ elixir Musketeer สี่ elixir เช่นกันเจ้านะครับ Musketeer ต้องยิงมินิเปก้าประมาณสี่นัดมินิเปก้าเข้าถึงตัว Musketeer เมื่อไหร่นัดเดียวตายเลยนะครับ ใช่ครับแม่มดแพ้วอลแครี่ด้วย พังครับ สามสิบนาทีแรกผมพังแล้วครับ มันปล่อยฝูงมินเนี่ยนมาสวนคืน นี่นะครับผมไม่อยากให้มันมาเอาไฟไปแดก เกลี้ยง มาแล้วครับได้ก็ปล่อยปล่อยรอเลยนี่นะครับ แทงผมได้สองที คุ้มไหมนะผมมีหก elixir มันเพิ่งจะสอง elixir นี่นะครับ โอเคพังไปแล้วหนึ่งผมแตะถึงปราสาทมันได้แล้ว รอเชิงกันอยู่ดูเชิงกันอยู่ ปล่อยยักษ์แล้วนะครับผมปล่อยสูตรนี้ตลอด จุดศูนย์รวมความทุกข์ของเกมนี้คือยักษ์ มันกำลังคิดอยู่ จะหลวดอีกแล้วเหรอ โอ้สี่ร้อย แม่มดตามครับแม่มดตามมันยังไม่เลือกครับมันยังลังเลอยู่ผมปล่อยระเบิดตาม มันปล่อย Hog Rider ไม่ได้เพราะมันต้องการสวนคืนมันเลยปล่อย Musketeer เห็นไหมครับ ปล่อยข้างหลังเลยแต่ตอนนี้ผมเยอะมาก เยอะมาก นั่นแหละครับ Valkyrie ยาบ้าตายเห็นไหมครับ สวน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 ฝูง minion ฝูง minion ปาระเบิดปาระเบิดนี่ครับ ไม่ทันครับผมเหลือยักษ์กับโครงกระดูกอย่างละสองตัว ศูนย์ต่อสาม ครับ คลิปสุดท้ายแล้ว แต่ผมจะสรุปทีเดียวเลย โรแมนติกจากัว The the fifty first ชื่อแปลกๆอวยพรกันนะครับโชคดีครับ มันอวยพรคืนด้วย ขอบคุณนี่ครับผมปล่อยแม่มดก่อนแล้วค่อยปล่อยยักษ์ดักหน้าก็ได้นะครับอย่าลืมนะครับต้องมียักษ์มันปล่อยโครงกระดูกมาผมไม่สนใจเพราะโครงกระดูกโดนยิงนัดเดียวตายหมดเห็นไหมครับ มันปล่อยยักษ์มาสวนแต่ยักษ์ไม่ตีอะไรนอกจากบ้านเท่านั้นนะครับยิงธนูคืนยักษ์ผมต่อยบ้านมาแล้วครับ ผมปล่อยระเบิด ตอนนี้ผมต้องทำไงก็ได้ให้ยักษ์ไม่แตะบ้านผม นี่ครับ Valkyrie Valkyrie เวลาแม่มดอยู่นานๆมันจะสร้างโครงกระดูกเรื่อยๆผมเคยปล่อยดองไว้นานสุดเก้าตัว นี่นะครับพังไหม สามร้อยยี่สิบเจ็ด เล่นได้ดีขอบคุณ นะครับเขาชมเขาอวยพรก็มีมารยาทหน่อยนะครับ มันปล่อยแม่มดมาสวนแล้วครับผมก็เลยอยากแตะป้อมมันหน่อยเอาลูกไฟไปแดก ตูมหนึ่งร้อยห้าสิบสี่นี่นะครับ มันปล่อยยักษ์อีกแล้ว แล้วคุณจะรู้ว่ายักษ์แพ้มินิเปก้าจริงๆนี่นะครับมันกำลังมาแล้ว ผมปล่อยมินิเปก้าดักหน้าเลย ฟาดนั่นไงครับฟาดอีกทีนึงนั่นไม่ได้แตะ ปล่อยระเบิดตามครับ นั่นเลย นั่นเลย มาครับ ปล่อยโครงกระดูก ระเบิดลูกเดียวจบ ฟาด ทันทีครับ เห็นไหมครับ กอบลินไม่ทันจะได้เดินเลย ไม่ทันจะหายใจเลยตายแล้ว Bomber ผม ลูกหนึ่ง ได้ลูกเดียว นะครับ สิบเต็มสิบแล้ว ผมปล่อยยักษ์ก่อนนะครับตอนนี้ แตะป้อมมันได้ แตะปราสาทกลางได้แล้วทีหนึ่ง มาแล้วครับ แปด elixir เก้า elixir แล้ว ยักษ์ยังเดินไม่ถึงตรงกลางเลยนะครับ นี่คือการดองทหาร บางคนอาจจะงงว่าไปปล่อยทำไมตรงนู้น กว่ามันจะมาถึงเราจะปล่อยเพิ่มได้อีกเกือบสามตัวเลย นะครับปาระเบิด ปาระเบิด นี่ครับ ดูยักษ์มัน อ่านะครับ มันยิงธนูสวน Valkyrie แพ้ minion นะครับ เพราะ Valkyrie ตีอากาศไม่ได้นะครับ นี่ครับ ไม่ทัน มันปล่อยกอบลินมา ปล่อย minion มาไม่ทัน นี่ครับ ปล่อยยักษ์มา ไม่ทันครับ นี่แหละครับ อุ๊ปส์ ศูนย์ต่อสามนะครับ นี่ครับก็คือเทคนิคการเคาน์เตอร์ สมมุติเขาปล่อยกอบลินมา กอบลินที่ใช้สอง elixir เราสวนได้ด้วยการปล่อยระเบิด ระเบิดนี่รู้สึกว่าสาม elixir หรือไม่ก็ให้เขาปล่อยกอบลินหรือโครงกระดูกมามากที่สุด แล้วค่อยยิงธนูปูพรมทีเดียว ตายหมดนะครับ กอบลินทุกตัวกับโครงกระดูกโดนธนูทีเดียวตายหมด minion ด้วยนะครับ แม่มดจะเหมือนกับว่าเจ้าพอดี เขาเรียกว่าอะไร หักล้างกันพอดีกับระเบิดนะครับ แต่แม่มดจะแพ้ Valkyrie Valkyrie จะแพ้ minion minion แพ้แม่มด มันจะวนประมาณนี้นะครับ ยักษ์แพ้มินิเปกกา แล้วก็มีตัวไหนอีกว่า มังกรกับพ่อมดผมยังหาตัวหักล้างไม่ได้นะครับ มังกร Baby Dragon กับ Wizard นะครับ ยักษ์นี่แพ้มินิเปกกา ผมพูดถึงไหนละ Hog Rider Hog Rider แพ้ minion แล้วก็มินิเปกกาเช่นกัน ส่วน Barbarian สี่ตัวที่ใช้ห้า elixir แพ้ระเบิดนะครับ ระเบิดนี่แพ้ Valkyrie ผมจำได้ไม่หมดหรอก คือใครที่ตามเฟซจริงผมอยู่หรือแฟนเพจผมนะครับ ทักผมมาได้นะครับ ผมมีทำ chart chart เหมือนตัวแพ้ทางหมดเลย เอาไปดูได้นะครับ ว่าตัวไหนแพ้อะไร มีทางเลือกอะไรบ้าง เหมือนกับว่ามี choice แรก choice ที่สอง choice ที่สาม อะไรประมาณนี้นะครับ หลายคนอยากรู้แล้วผมเล่นสายอะไรนี่นะครับ ที่ผมเล่น Spear Goblin Bomber ยาบ้า minion ธนู แม่มด ยักษ์ แล้วก็มินิเปกานะครับ ผมขอเรียกสายนี้ว่าครบสูตร เกมนี้มีสายนะครับ Clash Royale บางคนก็เล่นมาจนถึง Arena หกเจ็ด แล้ว เอ้ย เล่นสายอะไรวะ มีสามสายนะครับ เดี๋ยวผมจะพูดถึงในคลิปหน้านะครับ ที่ผมเล่นสายนี้ก็คือผมเน้นเร็ว ตีเป็นพื้นที่ บนอากาศ แล้วก็สร้างตัวเรื่อยๆ แทง แล้วก็ตีแรงนะครับ คือตัวแรกเลยก็คือ Spear Goblin นะครับ แรง เอ้ย เร็ว รัว ไม่อึด ระเบิดก็ตีเป็นพื้นที่นะครับ ไม่ค่อยอึด ยาบ้านี่เอาไว้เหมือนกับดันเมื่อกี้เห็นไหมครับพลิกล็อกทันที มินเนี่ยนก็คือผมต้องเน้นว่าต้องมีตัวอากาศอย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับ เพื่อจะได้มีตัวที่แพ้ทางบนภาคพื้นดิน ตีคืนไม่ได้เหมือนมันปล่อยไนท์ไอไออัศวินตัวไหนวะเนี่ยตัวเนี้ย มันตีมินเนี่ยนไม่ได้นะครับ แพ้ทาง มันปล่อยไวคารี่มาแพ้ทาง มันปล่อยตัวนี้มาก็แพ้ทางนะครับ ต้องมีตัวอากาศไว้ด้วย ธนูเอาไว้วิธีเหมือนกับว่ากวาดเรียบ เวลาเราพลาดท่านะครับ แม่มดก็ไว้ตามหลังเผื่อเวลาถ่วงเวลาด้วย เพราะมันเสกกระดูกมาได้เรื่อยๆ ผมเคยเสกมากสุด เก้า ตัวได้นะครับ เพราะดองอยู่ข้างหลังเอายักษ์ไปบังหน้า ยักษ์ก็เอาไว้ รับความทุกข์ของทั้งเกมนะครับ มินิเปก้าคือเหมือนกับว่าไว้ตามหลังคอยทุบได้สักทีก็สะใจแล้ว สี่ร้อย กว่า นี่แหละครับ อย่าลืมนะครับ ใครอยากได้ชาร์ตทักผมมาได้ในเฟซจริงหรือแฟนเพจนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาพูดถึง สาม สายนะครับ แล้วก็วิธีการดองดองทหาร ว่าทำยังไงถึงเราจะดองได้เยอะนะครับ ครับคิดอะไรอยู่ทิ้งไว้ในคอมเมนต์เลยนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe สวัสดีครับ